ก่อนอื่นนะครับก็ ยินดีกับชัยนาทนะครับ วันนี้ยอมรับว่าชัยนาทค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ ยอมรับจริงๆลูกบู๊ลูกอะไรมีครบนะครับสำหรับของเรานะครับ เรายอมรับว่าเรา สูญเสียความสมดุลค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นปัญหานะครับ มันก็เป็นเรื่องของทีมต้องแก้ไขกันไปนะครับ เราต้องพยายามกลับมาสู่เส้นทางของเรานะครับ ให้ได้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ในคุณภาพแล้วก็การบริหารของเราค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับต้นๆ เราต้องกลับ พาสร้างผลงานกลับมา ในเส้นทางอีกครั้งให้ได้นะครับ
ผู้เล่นอย่างโอบังซอกเมื่อไหร่จะกลับมาลงสนามได้ครับ
มันต้องเช็คนะครับ อย่างคือถือว่าเราค่อนข้างที่จะโชคร้ายนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ ที่ตอนแรกที่เราประเมินไว้ตั้งแต่ จะเปิดซีซั่นนะครับ เกิดเล่นไป 2-3 เกมระบาดเจ็บมาเนี่ยนะครับ โอวันซ็อก นะครับ เจ็บตั้งแต่เกมที่2นะครับ ที่เราเล่นกับ BU ตอนเนี้ยนะครับ น่าจะดีขึ้นนะครับ เกมโคราชน่าจะมีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีม แล้วก็ สิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าง พวกเหล่าทีมชาติทั้งหลายนะครับ ทั้งธีรศิลป์ที่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ยัง มันยังไม่ 100% นะครับ ทำให้ไม่ฟอร์มมัน drop ลงไปนะครับ แล้วก็ ทำให้ผลงานมันออกมาอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าเสียใจ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เสียใจกับ ขอโทษกับแฟนบอลทุกท่าน แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับ ซึ่ง มันต้องร่วมกัน พัฒนาแล้วก็ แก้ไขเพื่อให้ทีมมันดีขึ้นมา
วางแผนยังไงครับอีก3วันต้องออกไปเยือนนครราชสีมาก็เหมือนเมืองทองเยือนมา4เกมติดต่อกันแล้วครับกำลังใจ กับการเยือน
ก็ต้อง มันแน่นอนแหละ ตอนนี้นะครับ สภาพจิตใจ เราต้องแก้ไขมาก่อนเบอร์หนึ่ง นะครับ ให้ทุกคนมาสู้ เพื่อทีมนะครับ ฉะนั้นเกมที่จะเจอโคราชเราก็ต้องจัดการด้วยหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งแผนก็การก็ได้เตรียมไว้บางส่วนนะครับ หลังจากเกมนี้เราก็ต้องเทรนนิ่งแล้วก็ วางแท็กติกที่จะเล่น ในเกมต่อไป
ในส่วนของเกมรุกครับ เวลาจะทำเกมรุกแล้วรู้สึกมีการสร้างสรรค์บอลที่น้อย แล้วก็มีการจ่ายบอลคืนหลังแล้วมีการเสียพลาด
มันคือในเกมสำหรับเกมรุกนะครับ ยอมรับว่าโอเควันนี้นะครับ ในเรื่องของชัยนาทเขา compact ค่อนข้างที่จะหน้าโซน 14 เนี่ย compact ดี แล้วเขาก็ใช้เกมโต้กลับ ฉะนั้นสิ่งที่เวลาเป็นเกมรุกเวลาลงความหนาแน่นอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ฉะนั้นคือตรงเนี้ยผมก็ต้องไปแก้ไขในเรื่องของเกมรุกคือกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่ challenge ตรงนั้น ว่าจะใช้วิธีอะไรครับเข้าไปสู้ตรงนั้นนะครับ เพื่อป้องกันลูกโต้กลับด้วย
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ